ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ก็อยู่กับผมในรายการ เอ็ม เอส ซี Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา โชว์ไก่ในเกม FreeFire นะครับผมนะ <coughs> ก็ คือผมอะ ไม่เก่งเกมแนวยิงปืนนะครับผมนะ คือผมไม่เก่งเลยเกมแนวนี้นะ แล้วผมก็แทบไม่ได้เล่นด้วย FreeFire เนี่ย ดูสิ นี่ไง ผมเล่น rank Gold อยู่ rank Silver นะครับผมตอนนี้ แล้วดู Fire Pass ของผมแต่ละ แต่ละซีซั่น คือไม่เคยถึงร้อยเลยนะ เนี่ย คือผมไม่ได้เล่นนะครับผม FreeFire อ่ะ คือผมไม่ได้เล่นเลยนะ เนี่ยสถิติการเล่นเห็นไหมเนี่ย แทบไม่ได้เล่นเลยนะ ก็เพราะว่าคือผมไม่เก่งเนี่ยเกมแนวนี้นะครับผมนะ คือที่ผมเล่นอ่ะผมเล่นมาก่อนแล้ว แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ถือว่าผมไม่เล่นนะ แต่แค่ ผม คือผมที่ผมเข้ามาเล่นอ่ะ เพราะว่า ผมมาเอาของฟรีนะครับผมนะแค่ skin ปืนนะผมก็ได้ฟรีนะครับผมนะถ้าเล่นผมก็เอาฟรี คือชุดนี้ผมก็เอาฟรีนะครับผม นะ ซึ่งที่ผมยังเล่น FreeFire อยู่เพราะว่าผมไม่ได้เล่นหรอก ที่ผมยังเก็บเกม FreeFire ไว้ในเครื่องนะครับผมเพราะว่า ผมมาเอาของฟรีเฉยๆนะ เอาไว้ประดับ ไอ ดี นะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาโชว์ไก่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะว่า ความไก่ของผมกับเกม ยิงปืนเนี่ย คือผมพูดจริงหรือเปล่าว่าผมไม่เก่งเกมยิงปืนนะครับผมนะ เราจะไปเล่นใน สี่สี่ หรือว่าโหมดใหญ่ดี โหมดใหญ่ดีกว่า ไม่เอา rank เอา rank เลยก็ คือมันผมเล่น rank rank Silver ผมหาห้องไม่เจอครับ ผมก็เลยไม่เล่นอ่ะขี้เกียจซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วเกม FreeFire อ่ะ ก็ ที่ผมมาอัดคลิปเกม FreeFire เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปอะไรนะครับผมนะ ใช่ ผมไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปอะไร ผมก็เลยอัดเกมนี้เลย นะ คนเกิดเดือนธันวามาไม่ถูกโฉลกกับเกมนี้อยู่แล้วครับ อันนี้ผมมั่วนะ อย่าไปฟังนะครับผม อย่าไปถือสาคำพูดผมเลยนะ พูดไปมั่วแหละ มาเราไปดูกันตอนโดดร่มเลยดีกว่านะครับผม ไม่อยากให้ดูหน้าตอนนี้ละ ดูจนเบื่อละ คนที่เล่นเกม FreeFire อ่ะ แต่ผมก็ไม่เบื่อหรอกเพราะผมเพิ่งมาเล่นนะ โอ้ดวงไม่เปิดกล่องไปดูเลย โดดร่มกันแล้วนะครับผม เราจะไปโดดตรงที่คนไม่อยู่ หรือว่าคนไม่มีนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนไม่มีคนอ่ะ แต่ผมก็จะเดาแล้วกันนะ คือทุกคนเห็นตรงท้าย map สุด map ด้านซ้ายมือบนไหมครับผม นะ ตรงนั้นแหละ ผมจะไปโดดตรงนั้นนะครับผมนะแล้วผมก็จะจมน้ำตายนะ เออ ทุย ก็มาโชว์สเต็ปไก่สักตานึงนะครับผมนะ เมื่อกี้เรียกน้ำย่อยนะครับผม ตอนนี้เรียกน้ำเบา เออไม่ใช่ ทุย ตอนนี้เรียก เรียกน้ำกะทิได้เลยนะครับผม ไม่งั้นก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อืม พูดอะไรของคุณเนี่ย พูดไปมั่วเลย โอ้ มีคนอีกแล้ว เราเบื่อคนเหลือเกิน ขบขบนิ้วแปลงร่างเป็นไททันเลย ทุกคนก็อย่าไปถือสาคำพูดของผมนะครับผมนะ ตอนนี้ผม พูดมั่วนะครับผม เอ้า ทำไมคนเล่นเหลือแค่ยี่สิบคนนะ โอ้ สงสัย จี เอ็ม เห็นใจคนที่กลับมาเล่นใหม่นะครับผมนะ คนที่กลับมาเล่นใหม่อย่างผมต้องเจอต้องแบบต้องออมมือให้หน่อย แล้วนี่ปืนอะไรเนี่ย แสมนัดเนี่ย ฮะ เอาปืนระเบิด เอาเลือดลด โอ้ my god เจอกับดักตัวเอง โอ้โห เลือดลด โถ่ปืนเฮงซวย อ่ะ เอาตั้งไว้ดีกว่า นี่หุ่นทดลองนะครับผม ของ เด็กชาย พูดอะไรก็ไม่รู้นะผมเนี่ย คนอาจจะน่ารำคาญนะครับผมนะ แต่ผมไม่น่ารำคาญนะ เพราะว่าปกติเวลาผมอัดคลิปผมแทบไม่ได้พูดเลยนะครับผม ทุกคนก็อย่ารำคาญผมนะ เพราะว่าอัดคลิปผมต้องพูดเยอะๆนะครับผมนะ ไม่งั้นคลิปจะเงียบนะ ปกติผมอัดคลิปผมก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วอะ เออ ช่วงนี้เป็นช่วงปรับตัวผมนะครับผม ว่าผมจะพูดจะเอาอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ซื้อปืนเหรอ ปืนอะไรดีวะ เอานี่มาดีกว่า มา เฮ้ย มีระบบซื้อปืนด้วยเกมมาตาฟาเกอร์ พูดจนเจ็บคอเนี่ยตอนเนี้ย คลิปนี้คลิปเดียวพูดทั้งคลิป ไม่ได้หยุดพูดเลย ทุกคนก็อย่ารำคาญผมนะครับผมนะ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะ ได้โปรดอย่ารำคาญฉันเลย ช่วงนี้เป็นช่วงปรับตัวกับ YouTube นะครับผมนะ พยายามพูดให้มาก เดี๋ยวจะหาว่าเราใบ้นะครับผมนะ ก็ไม่ได้ใบ้แต่เกิด พูดอะไรเนี่ย ที่ผมเงียบเมื่อกี้คือผมคิดคำพูดไม่ออกนะครับผม คือที่ผมเงียบเมื่อกี้อะผมคิดคำพูดต่อไม่ออกนะ อ่า เฮ้ย ผมจะเป็นฟาลคอน ผมจะเป็นฟาลคอนนะครับผมในอเวนเจอร์นะ เดี๋ยวก็จะมี อะไรวะ คนที่เป็นหัวหน้าของอเวนเจอร์มาติดต่อผมนะครับผมนะให้ไปเป็นฟาลคอน เอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยวจะมีฟาลคอนในเรื่องอเวนเจอร์นะครับผมมาติดต่อผมไปเป็นฟาลคอนคนที่สองนะ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับผม มา เราจะมาโชว์สเต็ปการเป็นฟาลคอนนะ เฮ้ย มันใส่ยังไงวะ ตรงนี้ใช่ไหม ปั๊บ นี่ฟาลคอน อ้าว โห ไม่ทันได้โชว์บิน เอาใหม่ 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 ไม่ได้มาเล่นเกมยิงปืนแล้วเนี่ย มาโชว์ฟาลคอนเนี่ย เฮ้ย ยิงอะไรวะ เอาโดนตัวเอง โอ้โหเอาขึ้นไปด้านบน พันยาแป๊บพันยาแป๊บพันยาแป๊บตอนนี้ต้องเข้าสู่จังหวะเครียดนะครับผมเป็นฟอลคอนไม่ได้ ไม่เข้าหัวเลย ก็อย่าด่าผมนะครับผมนะว่าผมยิงอัดตัวนะครับผมนะ อัดตัวแล้วไง ฮะ อัดตัวแล้วไง ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น ก็ผมไม่เก่งเกมนี้ครับเออมามีคนมาขัดขวางการเป็นฟอลคอนของเรานะเราจะไปกันเลยฟอลคอนบิน นี่ อ้าว เอ้ยเอ้ยขึ้นสลิงดีกว่าตรงนี้น่าจะเสียวกว่านะครับผม มาตรงนี้น่าจะเสียวกว่านะครับผม ปาบ นี่ เสียวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับไอ้น้องไปบนบนดีกว่า นี่ฟอลคอนนะครับผม นี่เป็นฟอลคอนนะ ไม่มีใครเป็นได้แบบผมแล้วเนี่ยฟอลคอนเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีอเวนเจอร์มาติดต่อผมนะ ผมก็จะได้เป็นพวกในอเวนเจอร์นะครับผม บนนะบนนะบน ที่ผมพูดมากแบบนี้นะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ผมเรียนสายการตลาดนะครับผมคือผมต้องฝึกพูดไว้นะคือผมก็เลยต้องมาฝึกพูดกับการทำ YouTube นี่แหละ จะได้ง่ายๆหน่อย เจอคนเจอคน อ้าวตั้งไอวอล แบม เอามันอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ตรงนั้นเอง อ้าตาย โน นายทำร้ายกับคนที่เล่นไม่เป็นได้ยังไง ฮะ นายกล้าทำร้ายกับคนที่เล่นไม่เก่งงั้นเหรอ นายนี่มันชั่วจริงๆเลย อ่อนให้เราหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ได้ของอะไรกันมาก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมนะ มาอาจจะไม่สั้นนะครับผม คลิปนี้น่าจะประมาณสิบนาที อะไรเนี่ย ได้กล่องสุ่ม กูไม่สุ่มหรอก ไม่มี อืมไม่มีตังค์เติมแล้วเกมอ่ะ เอาไปซื้อของกินดีกว่า อะไรเนี่ยสมบัติโคโรนา อ๋อโคโน โคโรนาเฉย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะ ก็สำหรับ ก็สำหรับอะไรล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะ ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะ ติดตามไม่เยอะเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าด่าคอมเมนต์ผม อย่าคอมเมนต์มาด่าผมนะว่าผมอัดตัวเล่นกากนะครับผมนะ ก็ ก็ผมเล่นไม่เป็นนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม